ฝันไปเถอะในภาษาจีนพูดยังไงรู้กันไหมคะ ถ้ายังไม่รู้เราไปเรียนกันเลยค่ะ ฝันไปเถอะ ไม่ต้องฝันเลย ไม่ต้องคิดเลยในภาษาจีน เราพูดว่าซิวเฉียงคำว่าซิวแปลว่าหยุด เลิก ส่วนเฉียงแปลว่าคิดค่ะ หยุดคิดเลย เลิกคิดเลย นั่นก็คือไม่ต้องคิดเลย ฝันไปเถอะ ยกตัวอย่างเช่น ให้ฉันยกโทษให้เขาเหรอ ฝันไปเถอะ要我原谅他休想。
เมื่อตะกี้ชิวเฉียงใช้เดี่ยวๆแต่ชิวเฉียงยังสามารถที่จะต่อท้ายด้วยบางสิ่งบางอย่างกลายเป็นใครบางคนชิวเฉียงทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ก็คือใครคนนั้นน่ะหยุดคิดเลยเลิกคิดเลยไม่ต้องฝันเลยที่จะทำสิ่งนั้น ยกตัวอย่างเช่น เธอไม่ต้องคิดเลยที่จะมาหลอกฉันได้ เธอฝันไปเถอะที่จะหลอกฉันได้你休想骗我你休想骗我骗แปลว่าหลอก อีกตัวอย่างหนึ่งครับเธอเลิกคิดเลยเธอไม่ต้องคิดเลยที่จะผลักภาระมาให้กับฉัน你休想把责任推到我身上责任แปลว่าภาระ推แปลว่าผลัก身上แปลว่าบนตัว เธอไม่ต้องคิดที่จะผลักภาระมาให้กับฉัน你休想把责任推到我身上ถ้าสนใจอยากจะเรียนภาษาจีนกับหงหล่าวซือหรือหล่าวซือพี่ฮั่น ไม่ว่าจะทางออนไลน์หรือที่โรงเรียนสอนภาษาจีนเพียรอักษรสามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ